อืด แม่ชบา กำลังจะคลอดน้องแคะ เอาคือบ่เบ่งบัดนี้ เบ่งมาลูก นาทีชีวิต นาทีชีวิตกับทุกคน นี่ ไปกวนกันให้หยังเดี๋ยวนี้ เบ่งออกลูกเบ่งออก เนี่ยเนี่ย เสียฟาดออกจากบาทนี่นะ คือจังไดกระดกกระเดียเท่าใดนี่ ไอ้ ไม่ออกลูกลูก ยากหลาย มันเป็นหยังก็สิว่าหั่นตั่ว เอาออกได้บัดนี้เอาเบ่ง ออกบ่น้อยืนเบ่งนี่นะคือบ่นอนเบ่งวะ เอาอึบ เออเอาเอาแท้ละบัดนี้ ออก แตกแล้วถุง เบ่งเลย น้องแคะกำลังจะคลอดนะคะ ไม่รู้จะผู้หรือเมียต้องลุ้นค่ะ เอ้า อึบ เอ้า อึบ อึบ เอ้า เบ่งลูก เบ่งอีก อึบ เอาเร็ว ติดหัว อืม ออกเองได้อีดอก โซดาเบิ่งเขาไว้มึงอ่ะ มึง เบิ่งเขาไว้เลยมึงน่ะโซดา นอนลงลูกนอนลง นอนเบ่งเลย มึงสิเดไม่หยังปากแหลม <laughs> อีลิซ่า มึงสิเดไม่หยังปากแหลมๆมึงนั่นนะ แม่ก็ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา อ้าว ออกบัดนี้ อึบ เอาลูกอ่ะ ยาวๆยาวๆ อืด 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 อึบ ยาวๆ นอนลง นอนลงเบ่งออกเลยนั่น เอ้า อดได้โดนปานใด ต้องออก ได้ออกแท้ล้มเบ่งกันมาเลยล่ะ เอาเร็ว เอา อืม อืม ขาเผือกอยู่ดอกนั่น นอนลงไหมล่ะ น้อย นอนลงลูกนอนลง อย่ากวนกันเด้อซุ่ม <laughs> กองเชียร์ กองเชียร์ค่ะทุกคน อ่ะเร็วเร็วเร็วๆเอาลงอึบ อึบ อืม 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 เบ่งออกลูกเบ่งออก เบ่งออกเร็วๆ น้องอยากออกแล้วนั่นตาติ่งงองแงงงองแงงอยู่นั่น เอาเบ่ง อึบ อืด เออเอาอึด อืด อืดนอนลงเร็วนอนลง นอนลง อยู่นี่มันละ ตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวไปทาง <coughs> ทางนั้น เนี่ย อืดเร็วอืด นอนลงซะละ ถ้านอนออกแล้วเด้ปะนี้ อยากไปนั่นทางเจ้าของถนัด นอนลงลูกนอนลงนอนลง เอา เอาแบบนี้เอาเห็นแล้วเห็นหัวแล้ว ติดหัวติดหัวน้อยเดียว ติดหัวนิดเดียวอึบ อึบอึบอืมเอาอีก อึด อึด ติดหัวไหม อึบ เดี๋ยวแม่เปิดหัวซอยกันนะ อึดอู้เนียนติก ก็นอนนะถ้านอนก็ออกแล้วปะเนี่ย อืม ถนัด นะ ได้แล้ว ได้แล้วนอนแล้ว ออกเลยลูก ออกเลยลูกเอาเบ่ง อืด อ้าวเลย เอาเลย เอาลูกอ่ะ อ่ะแม่เอาใจช่วยเร็ว ปึ๊บ หนูเร็ว อืด อ่ะอืดอืด อืด อืด อ่ะเอาลูกอ่ะ เอออ่ะแล้วหยุดแล้วอือเอ้ยเอา ทำไมตัวดำ <laughs> ทำไมตัวดำล่ะลูก ฮะ ทำไมตัวดำมีจูหรือมีจิ๋ม เดี๋ยวมีจิ๋มนี่ เอา มีไข่ <laughs> เอาทำไมเป็นตัวดำ ไหนว่าลูกข้าวเหนียวลูกข้าวเหนียวคือมาดำ ตัวกันบ่เนาะแบบนี้นะ ตัวกันบ่เนาะแบบนี้นะ เผือกน้อยดำครับทุกคน เผือก เผือกออกมาดำครับทุกคน เดี๋ยวแม่จะเอาเล็บออกให้ สวย <laughs> ทับตัวใดไว้เนาะบานนี้ตัวกู เอ้ยตาย อืม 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 เอ้ยหนูทำไมไม่เป็นเผือกล่ะ ไหนว่า ข้าวเหนียวข้าวเหนียวแนวใดเนาะนี่ข้าวเหนียวเอียงเนาะนี่นะ